นี่เลย นี่
อุ๊ย
ถ้าพี่แบบว่าเฮ้ยแบบรู้สึกมึนๆถือๆไปโอ๊ยตกน้ำทั้งคนทั้งลำโพงนี่เป็นอะไรไหมเอ่ย
คนไม่แน่แต่ลำโพงไม่เป็นไรแน่นอนเพราะกันน้ำ
คนไม่แน่ คน
โฮบายสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะมาพบกันอีกเช่นเค
ใช่กับ
ย
Power Buy Guru นะคะ รู้จริงเรื่องเครื่องใช้ไฟฟ้าและสินค้าไอทีไปกับนักรีวิวสินค้าจาก Power Buy ดีมนะคะชิชนกนะคะ
Power Buy
วันนี้เหมือนเดิมมาคู่กับ
พี่แอมค่ะจิรพรประกอบกิจนะคะเราอยู่สาขา
ลำปาง
ลำปางเนาะ
ค่ะ แล้วก็ถ้าใครมีโอกาสได้ดูจากคลิปที่แหม่มคลิปก่อนหน้านี้ก็จะเป็นลำโพงของอะไรนะคะ
วิทวี
สำหรับวันนี้เราก็มีลำโพง VIDVIE เหมือนกันมานำเสนอแต่เป็นคนละรุ่นกันรุ่นนี้จะให้เสียงให้เบสที่หนักหน่วงพกพานี่ไปไหนมาไหนได้สบายเลยนะคะ ก็คือรุ่น
นี่เลย
VIDVIE นะคะ SP914 นั่นเองนะคะ สำหรับตัวลำโพง VIDVIE ตัวนี้เนาะพี่แหม่มขาช่วงนี้ช่วงปีใหม่
ปีใหม่ใช่ใช่แล้วคือแบบว่าเหมาะมากสำหรับแบบว่าบ้านแต่ละบ้านที่จะจัดแบบว่าปาร์ตี้ปีใหม่อย่างนี้เนาะกินหมูกระทะที่บ้านหรือว่าจัดงานเลี้ยงสังสรรค์
ช่วงปีใหม่ ใช่ปาร์ตี้ ใช่ค่ะ ใช
ในเมื่องในพวกเพื่อนฝูงมาบ้านอะไรอย่างนี้เนาะรุ่นนี้เหมาะมากๆเลยเล็กกระทัดรัดแต่บอกเลยว่าเสียงไม่เล็กนะ
ไม่เล็กค่ะ
เสียงไม่เล็กนะคะขอบอกเลยว่าเสียงดีมากๆ
เสียงดีนะคะเพราะตัวนี้ให้มาถึง 20 วัตต์ด้วยกันเลยค่ะพี่
วัดเลยโอ้โห
20 วัตต์แล้วก็มีลำโพงให้ 2 ตัวด้วยนะคะ
ตัวเลยนะคะตัวนี้แล้ว แบตเตอรี่เนี่ยมันมีไหม
มีค่ะตัวนี้ไม่ต้องเสียบชาร์จตัวนี้มี
อ๋อ
แบตให้ในตัว 3,600 มิลลิแอมเลยนะคะแล้วก็ที่สำคัญเวลาพี่แหม่มจะใช้งานจริงๆเนาะ
อ๋อ
พกพาไปไหนมาไหนนะคะตัวนี้สามารถใช้งานได้นะคะ 6-7 ชั่วโมงเลยแต่
โอ้โห แต่
ถ้าพี่แหม่มเปิดประมาณ
มีแต่ด้วย
50% นะคะเปิดเสียง 50% ใช้ได้เต็มที่เลย 12 ชั่วโมง
โอ้โห12 ชั่วโมงนอนกันไปเลยค่ะเปิดชิลไปเลยจนถึงเช้าเลยค่ะ
ถูกต้องที่สำคัญ อย่างที่บอกสายปาร์ตี้แน่นอนสายปาร์ตี้ปาร์ตี้ริมสระปาร์ตี้ริมทะเล
ทำไมเอ่ย
ตัวนี้นะคะ
ป้องกันอะไร
กันน้ำด้วย
โอ้โหแน่นอนจริง
นี่ IPX7 นะคะกันน้ำลึกได้1 เมตรนาน 30 นาทีไปเลย
ถ้าพี่แบบว่าเฮ้ยแบบรู้สึกมึนๆถือๆไปโอ๊ยตกน้ำทั้งคนทั้งลำโพงนี่เป็นอะไรไหมเอ่ย
คนไม่แน่แต่ลำโพงไม่เป็นไรแน่นอนเพราะกันน้ำ
คนไม่แน่ คนอาจจะเลี่ยงค่ะเพราะว่าว่ายน้ำไม่เป็นแต่อันนี้
IPX7
รอด
รอดแน่นอนนะคะนี่ตัวนี้ของเขามันจะมี
นี่รอด
วัสดุ
อ่าฮะ
เขาเรียกว่าอะไรนะคะ
ฝา
เหรอ
ก็ดูตัว
waterproof
waterproof อ๋อ
เป็น
แต่ขอบอกนะพวก waterproof นี่นะ มันจะมีฝาปิดแบบนี้นะคะ แต่ต้องปิดให้สนิทนะ
ให้สนิทถูกต้องค่ะ
ต้องปิดให้สนิทนะ ถ้าแบบว่าเฮ้ย
เพราะมันเป็นยางกันน้ำ
waterproof ก็จริงแต่คุณปิดไม่สนิทอย่างเงี้ย
ตายเหมือนกัน
ตายเหมือนกันค่ะ ตายทั้งคนตายทั้งลำโพงนะคะ บอกเลย
อ่ะ เดี๋ยวขออนุญาตนำเสนอนิดนึงนะคะว่าตัวข้างในเขามีอะไรบ้างนะคะ ตัวข้างในเนาะเขาก็จะมีช่องสำหรับเสียบ micro SD card ตัวนี้นอกจากจะเป็นลำโพงบลูทูธแล้วนะคะ ยังสามารถเสียบ micro SD card ได้ หรือเสียบผ่านสาย AUX โดยตรงเลยก็ได้ที่สำคัญตัวนี้เป็นสายชาร์จแบบ
โอ้โหเลิศมาก
Type C สายชาร์จแบบใหม่ชาร์จเร็วแน่นอนนะคะ
อาหารชาร์จไวแน่นอนเนาะตัวนี้เลิศมาก
เท่านั้นยังไม่พอตัวนี้
อะไรอีกเอ่ย มีที่ห้อยทำจากอะไรอ่ะเธอ
ตัวหูหิ้วเป็นอลูมิเนียมนะคะพกพาไปไหนมาไหนได้สะดวกรวดเร็วง่ายๆเลย
อลูมิเนียม อ๋อหอ สวยด้วยห้อยกระเป๋า
ห้อยกระเป๋า
ใช่ไหม
มีเข็มโคเข็มขัด
ใช่ไหม
ได้หมดเลย
เข้าป่าก็ได้ริมสระก็ได้ได้หมด
ใช่ที่สำคัญ
ฝน ตกหน้าฝนไม่ต้องกลัวเลย
สบายค่ะ ที่สำคัญดีไซน์พกพาไปไหนมาไหนสะดวก
เนาะ
20 วัตต์แต่ว่าเบาแล้วก็พกพาง่ายอย่างนี้หาที่ไหนไม่ได้อีกแล้วนะคะ
เบาด้วย โอ้โห
แต่ว่าพี่แหม่ม
เลิศ
พูดมาขนาดนี้แล้วลองไหม
อยากฟังเหมือนกัน เสียงจะแบบเฮ้ยใช้ได้เหมือนตัวของพี่หรือเปล่า
มาดูกันนะคะ
เดี๋ยวเรามาดูกัน ขอแบบบึ้มบึ้มอ่ะได้ปะ
โอ้โหไม่ต้องกลัวค่ะตัวนี้
จัดไป
มา ลองฟังเสียงกัน ค่อยๆเล่นค่อยๆเล่น
Okay, are you ready? Well, I'm ready for the joy. Drop it in, just like that. Drop it in,
เอาแล้วเอาแล้ว เดี๋ยวนะคะใจเย็นๆนะคะยังไม่ถึงปาร์ตี้นะคะใจเย็นๆค่ะ
ประมาณนี้การเลือกลิขสิทธิ์
คุณน้องเริ่มแบบว่าเก็บอาการไม่ค่อยอยู่น่าจะมายังมีปาร์ตี้มาเล็กน้อย
อ่ะ ใช่สำหรับพลังเสียงเป็นไงคะพี่แหม่ม
โอ้โหเจ๋งอ่ะพี่บอกเลย เจ๋งสุด
เสียงเบสเสียงอะไรโอ้โหมาเต็มนะตัวเล็กๆแค่นี้แต่เสียงเบสมาเต็ม อุ้ยสำหรับราคาไม่ต้องกลัวเลยค่ะพี่แหม่มเห็นตัวอย่างนี้ของพี่แหม่มเท่าไหร่นะ
690 ใช่
890 แต่ตัวนี้นะคะถึงจะไม่มีแสงไฟเหมือนตัวเล็กแต่ระดับเสียงเขา
บึ้มกว่า
ดีมาก ที่สำคัญอย่าลืมนะตัวเล็กโทรได้ทำไมตัวนี้จะโทรไม่ได้
โทรได้ไหม
โทรได้สิคะ
โทรได้ใช่ไหมโอ้เลิศ
เหมือนกันเลยใช้งานเหมือนกันเลยนะคะคุยผ่าน
เลิศ
speakerphone ของลำโพงได้เลยนะคะสำหรับตัวนี้เนาะตอนนี้มาในราคาที่ 1,590 ลดพิเศษเหลือ 1,510 บาทเท่านั้นเองนะคะ
บาทโอ้โห เลิศมากๆเลย
ฝากไว้สำหรับลำโพงบลูทูธ VIDVIE ตัวนี้เป็นแบรนด์จากฮ่องกงนะคะที่เซ็นทรัลเอาเข้ามาขายนั่นเองนะคะอ่ะพี่แหม่มพูดมาขนาดนี้แล้วสักตัวไหมคะ
อยากจัดอยู่นะผ่อนได้ไหมถาม
ได้สิคะทำไมจะไม่ได้
อุ้ย1,000 กว่าบาทผ่อนได้ไหมเพราะว่าบาย
ได้สิคะ
ได้ใช่ไหม
0% ไปเลยกี่เดือน
2 เดือน
2 เดือนนะคะสบายๆไปเลย
จ้า
บัตรเป็นบัตรของเซ็นทรัลเดอะวันเฟิร์สช้อยสมัครก็ไม่ยากแต่ส่วนมากจะมีกันแทบทุกคนอยู่แล้ว
ใช่แล้วเนาะอันนี้ก็เหมือนเดิมคือสามารถใช้คะแนน
อ่ะ
The One Card ลดก็ได้
ใช่เลยค่ะ
เลยเนาะถ้าพี่อยากได้พี่ต้องไปที่ไหน
โอ้โห
ไปเลยดีกว่า
พูดมาขนาดนี้แล้วต้องที่นี่เท่านั้นค่ะ Power Buy ทุกสาขาทั่วประเทศนะคะทั้งหน้าร้านและออนไลน์สำหรับหน้าร้านก็ติดตามได้ทาง Facebook Line ของแต่ละสาขาสาขาใกล้เคียงได้เลยหรือถ้าเป็นผ่านเว็บไซต์ก็จะเป็น www.powerbuy.co.th นะคะแต่ตอนนี้มีช่องทางใหม่ก็คือเป็นแอปพลิเคชันของ Power Buy นะคะเข้าไปได้เลยมีทั้งเปรียบเทียบตัวสินค้านะคะจับใส่ตะกร้าสั่งซื้อรับหน้าร้านหรือให้จัดส่งที่บ้านได้หมดเลย หรือถ้าใครไม่สะดวกไม่ค่อยเก่งเรื่องไอทีทำไงคะพี่แหม่ม
ยกโทรศัพท์ขึ้นมาค่ะ
กด1 3
3 2 4
4 4 ตัวจำง่ายๆ1 3 2 4 เท่านั้นเองนะคะ
ใช่แล้ว
อ่ะ สำหรับลำโพง VIDVIE ตัวนี้ฝากไว้ด้วย 1,510 บาทหาซื้อที่ไหนไม่ได้อีกแล้วแน่นอนนอกจาก Power Buy นะคะ สำหรับ
วันนี้
จะต้องขออนุญาตพูดคำว่า Power Buy GD โปรแรงสุดคุ้มนะคะแล้วกลับมาพบกับโปรโมชั่นดีๆอย่างนี้สินค้าโดนๆแบบนี้กับ Power Buy Guru รู้จริงเรื่องเครื่องใช้ไฟฟ้าและสินค้าไอทีสำหรับวันนี้ขออนุญาตน้องแหม่ม
ใช่แล้ว
ขอตัวลาไปก่อนนะคะ Power Buy สวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ